มันออก30นะ ไอ้ไข่ถ้าวันนี้ออก30เดี๋ยวจะซื้อของเล่นมาให้หรือจะเอาของเล่นอยู่ในบ้านเข้าไปให้ ได้ยินไหม <laughs> อยู่บ้านครับ พี่ไข่บอกโอเค <laughs> ไม่มีเสียงตอบรับเลยถ้าได้ยินส่งเสียงหน่อยเร็ว <laughs> กูไม่อยู่นะ ลองเลขอันไม่เป็นไรผมได้ลอตเตอรี่แล้ว กินกุ้งเหลือเมื่อคืนเมื่อวานครับ อันนี้อาหารเช้า เมื่อคืนไม่มีอะไรกินเลย ไอ้แม่เขา เอาลาบงัวมาให้ ก็เลยถามพ่อว่ามันหมดยัง หมดแล้วนะ ก็เลยไม่มีอะไรกินพ่อก็เลย มาม่ามันเหลือใน ตะกร้าเงินพ่อก็เลยเอามาให้ ทำไมไม่มา ทำไมไม่รอมาพร้อมพ่อ ก็คือกลับมาก่อนครับ ทุกวันก็มาพร้อมพ่อนั่นแหละแต่ว่าก็คือมันกลับขอนแก่นไงก็เลยมาก่อน เพราะพ่อต้องเก็บห้านพระ พ่อแม่มาแล้วแต่ถ้าพ่ออยู่คนเดียวนะคือจะมาพร้อม11เล่นไหนไม่รู้เหมือนกันครับ เสียงอะไรเนาะเสียงมอไซค์เขาขี่ผ่านหน้าบ้าน สวัสดีวันเสาร์สีม่วง230ไม่ได้1ใบเราจะรวย พี่เขาบอกว่าน่ารักขอบคุณครับ ถ้ารู้ว่าอยู่บ้านได้กินแล้วในวันนี้ ทำมาส่งเลยครับ เกาหลังแสดงอยู่ที่ไหน เก้าหลัง เก้า เก้าอะไร ขับรถตามหาเลข กินด้วย เมื่อคืนใส่ชุดหล่อมากชุดใหม่ครับ แต่คือจริงของเล่นมันมีอีกชิ้นหนึ่งนะ แต่ว่าฝนตกก่อน <laughs> เลยไม่ได้ใส่ อร่อย ขนลุกเลยอะ เสียงข้างนอกหรือเสียงข้างในเมื่อกี้ ก๊อกแก๊กเอ๊ะไม่ใช่ เหมือนแบบ ไม้อยู่ในกล่องแบบคอยแบบกึกกึกอย่างเงี้ย พ่อมาหรือยังเนี่ย เสียงหนูค่ะ หนูอยู่นี่ไม่มี น้องอยากเล่นด้วย มาดีๆนะ อย่ามาแบบน่ากลัว ตุ๊กแกวิ่งจะมีเสียงอะไรตุ๊กแกวิ่ง ฟังดีๆก่อน เงียบก่อน รอบสองแล้ว ข้างหลังไม่จะมาข้างหลังอะไร จะมาข้างหลังอะไรก่อน ทุกคนเมื่อกี้ใช่ไหม คือบ้านหลังนี้ข้างล่างมันจะเป็นโถงใช่ไหมเวลาเดินมันจะได้ยินอ่ะ เหมือนมีคนเดินอ่ะ มันแบบเวลาเราอยู่ในห้องนอนเลยเวลาคนเดินออกมาหรือเข้ามาได้มันจะยังแบบ ตุบตุบตุบอะ งงไหม ผมอยู่คนเดียวนะเนี่ย กุ๊กกูหรือเปล่า จะมาผีหลอกอะไรอะไรบ้านพ่อไม่มีผี บ้านพ่อมีแต่ของรักษา มาให้โชคขอให้ได้ ถามเลยก่อน พ่อมาแล้ว พ่อมาแล้ว เออไอเราก็พิมพ์ผิดพิมพ์ถูก แต่ได้ยินเสียงรอบสองคือขนลุกเลยนะ ไม่ได้โกหกนะ นี่คือเรื่องจริง นี่คนจริงๆนะ ไม่ใช่ตัวแสดง ทุเรียนเละแล้วอะ ป่าซิอยู่ พ่อไม่ตกใจหรอก ถ้าจะให้พ่อตกใจต้องซื้อ อะไรนะ กระป๋องอะ สเปรย์ลุงอะที่มันเย็นๆอะเอาไปฉีดใส่บักเอว เอาไปฉีดใส่บักเอวให้สะดุ้งเลย ขอบคุณครับ ได้ไปกับพี่อับไหมไม่ได้ไปครับ เพิ่งไปส่งแกอยู่บ้านเอาพี่ท็อป แล้วก็ให้พี่ท็อปมาส่งที่นี่ครับ ได้มาสารคามบ่เมื่อคืน สารคามอยู่ไส เรียนอยู่ร้อยเอ็ดพี่ เมื่อใดนะครับสารคามครับ ทุกคนวันไหนสารคามนะครับ วันที่3เหรอ เวฟกุ้งกี่นาที ถ้ามันละลายน้ำแล้วอ่ะ คือผมกินไม่ค่อยสุกไง2 นาทีก็ได้3 นาทีพอดี4 นาทีก็คือสุก สุกแบบ ไม่แห้งแต่5 นาทีอ่ะคือสุกแบบแห้งเลย สามขอนแก่น สามอยู่บ้านฝาง วันที่2ยังไม่ได้กินนะครับ กินแต่กุ้ง อุ๊ยร้อน อันนี้คือ3 นาทีนะที่ผม นี่คือ3 นาที จะได้ประมาณนี้ ซื้อ622ครับ เออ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 ฮ้อนฮ้อน เออเออเออ เมื่อคืนอดดูเลยผมก็เล่นเหมือนกันแต่ถ้าเมื่อคืนเล่นปกตินะผมคือไม่ได้ออกเลยก็คือเราออกเตยล่ะ ดูวันละ20 รอบ <laughs> ดูอะไรวันละ20 รอบ ร้อนอ่ะ กินหมดเปลือกได้ไหม สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่เล็กมีความสุขมากๆนะครับขอให้วันเกิดปีนี้ เป็นวันเกิดที่ดีนะครับ ร่ำรวยเงินทองครับ เออเออ วันที่10ปีไปไหมไปไหนหรอครับ พัสดุจริงด้วย ของผมใช่ไหม ที่เขาโทร จริงด้วย พี่เขาโทรมาจริงด้วยผมไม่เห็นรถไงปกติ เขาจะจอดตรงนี้ แสดงว่าพี่เขามาส่งบ่อยก็เลยรู้ คือแต่ละรอบไงเขาเหมือนวันจะเข้าบ้านอย่างเงี้ยผมก็จะสั่งวัสดุไว้ ผมสั่งอันนี้มา เออ สองกล่องแล้วป่ะ เฮ้ย เอามาถึงแล้วเหรอ โอ้ย น้ำลายกระเด็นขอโทษด้วยนะครับ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก กุ้งขยับเอาก็กุ้งขยับทำไมอ่ะ ทุกคนดู ตัวใหญ่มาก ทุกคนดูตัวนี้ ดูนิ้วโป้งผม ตัวใหญ่มาก เฮ้ย ตัวใหญ่จริง โอ้โห ดูน้ำจิ้ม นึกว่าจะได้มาเป็นขวด ตัวใหญ่มาก แต่ขอกินกุ้งอันนี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะมากินหอยแครงให้ดูอีก สวัสดีไอ้นัทสุรศักดิ์ กินน้ำแน่ มาที่ละไอ้ มันนี่งานอยู่ใสครับ เทลงวันทีไม่ได้ของดิบกับของสุก เสียงชัดเจน อะไรเสียงชัดเจนอะไร ไปมาแล้วครับ ไปหาอุ้ยมาแล้ว